สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump and truck นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาชมเจ้า HINO Series ห้าร้อย นะครับ คันนี้เป็นหัวลาก NGV นะครับท่านผู้ชมครับ อ่า คันนี้เป็นรหัส เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับ ถ้าเป็นรถน้ำมันก็จะ สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ แต่ถ้าเป็นรถก๊าซ NGV แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ อ่า หัวลากคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นรถบริษัทของ อา Dear dump and truck อ่า เพราะว่า อา Dear dump and truck เป็นเสมียนนะครับ คอยปล่อยรถคันนี้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถ อ่า ไซโลนะครับ Dear dump and truck เรียกไซโลนะครับ เป็นรถปูนผงนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปชมรายละเอียดรอบคันกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมนะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปลงช่องสักเท่าไหร่นะครับ พอดี เอ่อ ภาระงานเยอะนะครับ ช่วงนี้ภาระงานเยอะ บวกกับช่วงเทศกาลนะครับ เดินทางมาพักผ่อนอยู่ที่ภูมิลำเนานะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ อันนี้ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ ว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับ ก็คือกันชนนะครับ กันชนข้างล่างนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะเป็นรอยคาดสีดำนะครับ ก็คือเป็นรอยสีพ่นนะครับ ก็คือน่าจะแรปสีเป็นสีดำนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ห้าร้อยโฉมสุดท้ายนะครับ โฉมสุดท้าย พอจบรุ่นนี้ก็จะเป็น อ่า วิกเตอร์ห้าร้อยแทนนะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาชมนะครับ ข้างๆกัน อ่า นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ รหัสมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เอฟ เอ็ม สอง พี NGV นะครับ แต่งก็ไม่ได้หวือหวามากนะครับ สไตล์แบบสวยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปชม นะครับ ตอนนี้ก็ทำมา ค่อนข้าง น่าใช้นะครับดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ด NGV แปดถัง นะครับ นี่ ดูนะครับตัวนี้ทำแบบน่ารักนะครับดูครับ เป็นที่ปิดเปิดนะครับมีซีลล็อกไว้นะครับดูครับนี่ นะครับ ตัวนี้เป็นรถปูนผงนะครับ รถปูนผงก็จะมี ที่เป่าปูนนะครับพร้อมกับ เกียร์ฝากนะครับ เกียร์ฝากต้องมีนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวเป่านะครับ เป็นเครื่องนะครับนี่ครับเป็นเครื่องยิง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหม้อกรอง หม้อกรองนะครับคอยดักจับ ฝุ่นนะครับอ่า นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสองเพลา นะครับสองเพลา นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว Dump and Truck พามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อดีนะครับข้อดีของมันคือ ต่อให้ไปจอดนอนที่ไหนนะครับเพลาข้างก็ไม่หายนะครับเพราะว่า มันถูกออกไว้ นะครับเห็นไหมครับนี่มันออกตายเลยนะครับสองอัน นะครับนี่ แต่ข้อเสียของมันคือ เวลาถอดมันค่อนข้างยากนะครับก็ต้องเอาแก๊สเป่าก่อนให้น็อต ให้ตัวนี้มันขาดนะครับถึงถอดน็อตออกมาได้ นะครับมันก็จะมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน นะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูบั้นท้าย นะครับนี่ แต่งแบบ ไม่เหมือนใครนะครับนี่ครับดูครับ นี่ บังฝุ่นก็จะเป็นแบบ ลากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่มี ไม่มีดึงนะครับดูนะครับ สังเกตว่ามันจะ แทบจะเสมอกับไฟท้ายเลยนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะมีที่จับนะครับ ที่จับตัวนี้ก็เอาไว้ดึงขึ้นเวลาถอยรถนะครับเวลารถหนัก หรือว่าเวลารถจม นะครับ เดี๋ยวเรามาชมฝั่งท้าย รถบริษัทนี้ ใช้งาน แบบ รถไม่ได้ใช้งานหนัก นะครับ นี่ดูนะครับฝั่งท้าย ตัวนี้ก็เป็น ลูกหมากยึดนะครับ สอง สี่ สอง สี่ หกตัวนะครับลูกหมากจะยึดหกตัวนะครับ ก็คือ ข้างบนหมายถึงแกนตัวนี้นะครับนี่ แกนเหล็กนะครับยึดน่ะมันมีอยู่หกตัวแต่ลูกหมากตัวนี้เนี่ยมีอยู่สิบสอง นะครับตัวนี้มันจะเป็นยางนะครับ แต่แกนเหล็กยึดมันมีอยู่แค่หกก็คือ เพลาตาม อันนี้คือเพลาตามนะครับนี่เพลาตาม เพลาตามหนึ่งนะครับ แล้วก็เพลาจากข้างหน้าอีกหนึ่งเป็นสองนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ซ้ายขวาอีกหนึ่ง อย่างละหนึ่งก็เป็นสอง แล้วก็เพลาจากหน้าอีกนะครับ นะครับ ก็บวกกันก็จะเป็นหกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกน แกนเพลาโบกี้นะครับ ตัวนี้แกนเพลาโบกี้นะครับ อ่าทำไมถึงบอกว่ารถบริษัทนี้ใช้งานรถไม่ช้ำนะครับ เพราะว่า เอ่อ รถวิ่งงานหน้าเดียวนะครับ รถวิ่งงานหน้าเดียวนะครับ ก็คือหนักจากโรงปูน แล้วก็ตีเปล่าเข้าโรงปูนนะครับ รถไม่ช้ำนะครับ รถแทบจะไม่มีรอยเยิ้มอะไรเลยนะครับ แล้วก็อาของ Dear dump&truck ก็เป็นเสมียนอยู่ที่บริษัทนี้ด้วยนะครับ แกทำงานมาประมาณสิบกว่าปีนะครับ เป็นเสมียนมาสิบกว่าปีนะครับ ช่วงพี่แกก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับ Dear dump&truck นะครับ ก็เลยขอรีวิวรถเลยนะครับ นี่นะครับนี่เอารถสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นถังลมฮีโน่นะครับสองถังนะครับ นี่นะครับที่บอกว่ารถไม่ช้ำดูนะครับ เครื่องเขาไม่มีรอยเยิ้มเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นรถก๊าซนะครับนี่ดูนะครับนี่เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันอีกสักหนึ่งรอบนะครับนี่ดูนะครับนี่สวยนะครับฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยนะครับนี่อ่าก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ